สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ ห้า นาทีที่เมืองตรังค่ะ ปัญหาขยะมูลฝอยเป็นปัญหาที่ทุกประเทศทั่วโลกกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ การนำขยะไปรีไซเคิลเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาขยะค่ะ วันนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับธนาคารขยะมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ธนาคารขยะเป็นอย่างไร มีวิธีการดำเนินงานอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ปัญหาขยะมูลฝอย เป็นปัญหาที่ทุกประเทศทั่วโลกกำลังประสบอยู่ในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าจะมีการนำขยะไปรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งสามารถลดการนำขยะไปกำจัดได้เพียงร้อยละสิบของขยะมูลฝอยทั้งหมด ส่วนขยะที่ไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ เช่น เศษอาหาร และขยะอินทรีย์ต่างๆ ก็ยังคงตกค้างอยู่ และรอการกำจัดเป็นจำนวนมากธนาคารขยะรีไซเคิล คือ รูปแบบหนึ่งในการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมการคัดแยกขยะมูลฝอย โดยเริ่มต้นที่ชุมชนเป็นหลัก เพื่อให้ชุมชนเกิดความเข้าใจในการคัดแยกขยะมูลฝอย เทศบาลตำบลทุ่งยาว ได้มีการจัดตั้งธนาคารขยะขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชน ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ช่วยลดปริมาณขยะจากครัวเรือนสู่หลุมขยะ นำขยะมาประดิษฐ์เป็นของใช้และของที่ระลึกต่างๆ เช่น หมวก ดอกไม้ นำขยะอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้กลับมาทำปุ๋ยหมักชีวภาพ สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้น ประชาชนรู้จักการคัดแยกขยะหลักการหรือหลักการปฏิบัติงานของธนาคารขยะ คือ ให้ประชาชนในพื้นที่สมัครเป็นสมาชิกของธนาคารขยะ และนำขยะรีไซเคิลมาฝากที่ธนาคาร โดยมีเจ้าหน้าที่ธนาคารทำการคัดแยกและชั่งน้ำหนัก แล้วคำนวณเป็นจำนวนเงิน และบันทึกลงสมุดคู่ฝาก โดยใช้ราคาที่ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลรับซื้อ ประสานงานกับร้านรับซื้อของเก่าเป็นเกณฑ์ในการกำหนดราคา รายได้ของกิจกรรม มาจากผลต่างของราคาที่คณะทำงานกำหนดกับราคาที่สามารถขายให้กับร้านรับซื้อของเก่ารับซื้อ ซึ่งต้องมีการหักค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ค่าใช้จ่ายในการประชาสัมพันธ์ ติดต่อประสานงาน ซึ่งรายได้สามารถใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียน และจัดตั้งเป็นกองทุนเพื่อใช้ในการดำเนินงาน และส่งเสริมกิจกรรมดีๆในสังคม ล่าสุด กลุ่มธนาคารขยะได้มีการนำเงินกำไรในการจัดทำธนาคารขยะดังกล่าว ไปมอบเป็นทุนการศึกษา แก่เด็กนักเรียนที่มีผลการเรียนดี แต่มีฐานะทางบ้านยากจน จำนวน สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนของชาติได้รับการศึกษาต่อไป
เป็นการทำโครงการที่สามารถช่วยลดปัญหาขยะไปได้ระดับหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถช่วยลดปัญหาขยะได้นะคะ พรุ่งนี้จะจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนต้องติดตามค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ